สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่แถวๆบริเวณสถานีรถไฟฟ้านะครับ สถานีปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ เพื่อพาทุกท่านมาชม จุดขึ้นลงนะครับที่สำคัญนะครับของ ถนนวงแหวนรอบนอกหรือว่ามอเตอร์เวย์นะครับ สายบางพลีสุขสวัสดิ์นะครับ จุดช้างสามเศียรนะครับ ซึ่งเป็นจุดขึ้นลงที่สำคัญนะครับ ลงมาก็จะไป บางนาหรือว่าจะไป สมุทรปราการนะครับ หรือว่าจะขึ้นมอเตอร์เวย์นะครับ จะไปทางด่านทับช้างหรือว่าจะไปพระรามสองก็ได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูไปชมกันเลยนะครับ นี่คือถนนสุขุมวิทนะครับ ขาออกนะครับ ส่วนฝั่งขวามือเป็นขาเข้านะครับ ข้างบนก็เป็นรถไฟฟ้านะครับ ทางรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ ที่จะไปทางสมุทรปราการบางปูนั่นนะครับ จะเห็นป้าย ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ บางนาพระรามสองชิดซ้ายนะครับ ชิดซ้ายสุดนะครับ ถ้าพระรามสองก็ขึ้นตรงกลางนะครับ สมุทรปราการตรงไปนะครับ ตอนนี้เป็นขาออกนะครับ ส่วนบริเวณนี้เป็นขาเข้านะครับ ถ้าลงมาจาก วงแหวนรอบนอกนะครับ ก็จะลงมาเข้ากับถนนสุขุมวิทแล้วก็ขาเข้านะครับ ไปสำโรงบางนานั่นแหละครับ ก็จะมองเห็นวงแหวนรอบนอกนะครับ บางพลีสุขสวัสดิ์อยู่ข้างบนนะครับ ที่จะไปบางนา หรือจะไปพระรามสองนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ ตอนนี้เป็นถนนสุขุมวิทนะครับ ที่ยืนอยู่เนี่ยนะครับ บนสะพานลอยนะครับใกล้กับสถานีรถไฟฟ้า สถานีปู่เจ้านะครับ ส่วนที่มองเห็นก็เป็นสถานีรถไฟฟ้านะครับ สถานีปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับท้ายสุดจะขึ้น วงแหวนรอบนอกนะครับหรือว่ามอเตอร์เวย์นะที่จะไปบางพลีบางนานั่นแหละครับ แล้วก็ด่านทับช้างนะครับ ส่วนตรงกลางก็จะไปพระรามสองนะครับ ส่วนที่ตรงเห็นตรงด่านเก็บเงินนั้นเป็นทางลงมาจาก ทางบางนาบางพลีนั่นนะครับ ลงมาก็จะไปสำโรงนะครับ ส่วนที่เห็นโค้ง ลงมานะครับ มาจากพระรามสองนะครับ จะลงไปสำโรงนะครับเนี่ยครับตรงด่านเก็บเงินเนี่ยนะครับ ถือว่าสลับซับซ้อนเหมือนกันนะครับ ด่านช้างสามเศียรเนี่ยนะครับ จุดขึ้นลงช้างสามเศียรนะครับ เราก็จะมีป้ายบอกชัดเจนนะครับ บริเวณทางขึ้นนะครับ ตรงกลางก็พระรามสองครับ ตรงไปสมุทรปราการแล้วก็ซ้ายสุดก็ออกบางนานะครับ เป็นมอเตอร์เวย์นะครับวงแหวนรอบนอกนะครับ ซ้ายสุดก็ไปบางนาด่านทับช้างได้เลยนะครับ นะครับ ทางขึ้นก็จะมองเห็นด่านเก็บเงินนะครับ ซ้ายมือก็จะไปวัดไตรนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นยูเทิร์นใต้มอเตอร์เวย์นะครับ ที่จะไปสมุทรปราการนั่นแหละครับ ครับมาดูบรรยากาศด้านล่างกันนะครับ ด้านล่างมอเตอร์เวย์บ้างนะครับ สลับซับซ้อนนะครับ นี่ครับช้างสามเศียรนะครับหรือว่าช้างเอราวัณนะครับ สัญลักษณ์ของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นทางลงนะครับมาจาก ด่านทับช้างบางนานั่นแหละครับบางพลีนะครับลงมาที่ช้างสามเศียรนะครับ ผ่านด่านเก็บเงินนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าสมุทรปราการนะครับที่จุดนี้นะครับ ข้างๆช้างสามเศียรนี่แหละครับ นี่แหละครับช้างสามเศียรนะครับหรือว่าช้างเอราวัณนะครับ สัญลักษณ์ของสมุทรปราการนะครับ ขวามือก็ลงมาจากทางด่านทับช้างบางพลีนั่นแหละครับบางนาบางพลีนะครับ ผ่านด่านเก็บเงินก็ลงไปสมุทรปราการนะครับส่วนข้างบนนี้ก็จะข้างบนนี้ครับที่เห็นนี่คือ ทางลงที่มาจากบางนาบางพลีนั่นแหละก็จะไป สำโรงนะครับ จะโค้งไปลงสำโรงนะครับบนนี้นะครับ ในส่วนของทางลงที่มาจากทางบางนานะครับบางพลีก็จะโค้งลงมานะครับ โค้งลงมาแล้วก็ ลงมานะครับแล้วก็จะ ไปสำโรงบางนานะครับลงมาตรงนี้นะครับ ก็ไปจ่าย ด่านเก็บเงินนะครับออกสำโรงบางนานะครับ ส่วนบริเวณด้านขวามือนะครับที่มองเห็นนะครับจะขึ้นมาจากทางฝั่งปากน้ำสมุทรปราการนะครับที่จะไป บางนานั่นแหละครับที่จะไปบางนานะครับเนี่ยขึ้นไปตามนี้นะครับ จะไปบางนานะครับ ผ่านเมกะบางนา ด่านทับช้างนั่นแหละครับ ที่พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณนะครับ อีกมุมหนึ่งของทางลงนะครับช้างสามเศียรครับหรือว่าช้างเอราวัณนะครับนี่แหละครับบริเวณพิพิธภัณฑ์ช้างสามเศียรนะครับ บริเวณจุดขึ้นลงนะครับ วงแหวนรอบนอกมอเตอร์เวย์นะครับบางพลีสุขสวัสดิ์นะครับ ตำบลสำโรงเหนืออำเภอ เมืองสมุทรปราการนะครับ นี่นะเป็นจุดขึ้นลงนะครับขาเข้านะครับที่มาจากสมุทรปราการนะครับ จะไปพระรามสองแล้วก็บางนานะครับที่มองเห็นนะครับ ครับนั่นก็คือจุดขึ้นลงที่สำคัญนะครับ ถนนวงแหวนรอบนอกครับหรือว่ามอเตอร์เวย์นะครับ บางพลีสุขสวัสดิ์นะครับจุด ช้างสามเศียรนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม และติดตามนะครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ